วันนี้ N X on Tour จะพามาดูบรรยากาศเมืองโยโกฮาม่าก่อนถึงวันงาน Pokemon World Championship กันค่ะ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราไม่ได้พักในเมืองโยโกฮาม่าค่ะ เราก็เลยต้องนั่งรถไฟกันไปแบบนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าไปทางไหน ที่นี่เขาตกแต่งตั้งแต่ในสถานีเลยค่ะ แล้วก็จะมีพี่ staff มายืนต้อนรับ แล้วก็แจกหมวกแบบนี้ให้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือโปเกมอน Art Walk ค่ะ เป็นโปเกมอนการ์ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แบบแบบ Full Art ซึ่งจะมีแบ่งแยกไปตามแต่ละชั้นแต่ละโซนภายในตึก โดยเขาจะแบ่งตามประเภทของธาตุโปเกมอนค่ะ จะไม่ได้เรียงลำดับกันนะคะ บอกเลยว่าสวยมากที่ได้เห็นใกล้ๆแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างตรงกลางตึกนะคะ จะเป็น Pop-up Store ที่ใหญ่มาก พร้อมมีเจ้านาชีตัวใหญ่เบิ้มเท่าตึกสามชั้นเลยค่ะ คนก็เยอะมากๆเช่นกันค่ะ และนี่คือโปเกมอนบุกเมืองของจริงค่ะ ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนก็จะเจอโปเกมอน โปเกมอน โปเกมอนเต็มไปหมดเลย ก่อนวันงานเขามีปิกาจูพาเลทให้ชมด้วยค่ะ ที่นี่เขาเต็มที่ทุกเรื่องจริงๆเลยนะคะ ขนาดยังไม่ถึงวันงานเขาก็จัดให้ขนาดนี้เลย เมกากาชา คือกาชาปองยักษ์ค่ะ แต่ว่าเราไม่ทันคิว หมดไปซะก่อนนะคะ Pop-up Store มีหลายจุดเลยค่ะ แต่ว่าคนก็เยอะทุกที่เช่นกัน นี่ถ้าเกิดเราหมุนกาชาได้นะคะ เราจะได้น้องตัวแบบนี้เลยค่ะ นี่คือไม่ใช่แค่ในตัวตึกที่จัดงานนะคะ ที่เป็นโปเกมอน แต่เขาลง detail ทุกจุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าทางเชื่อมหรือแม้กระทั่งทางเดินเป็นโปเกมอนหมดเลย ตัวการ์ดนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ นอกจากจะแผ่นใหญ่แล้วเนี่ย เขาลง detail ทุกจุด มันมีความฟอยล์แบบฟอยล์จริงๆค่ะ ส่วนตัวการ์ดปิกาจูยักษ์เนี่ยคะ ทำจากทรายสีแล้วก็กลีบดอกไม้ พูดเลยว่างานละเอียดมาก งานโปเกมอนที่จัดขึ้นที่เมืองโยโกฮาม่ากล้าพูดเลยค่ะว่ามันเป็นทั้งเมืองจริงๆ โดยที่เขาทำให้มันเป็นเมืองโปเกมอน เขาจะสอดแทรกโปเกมอนในทุกๆที่ที่จะเป็นไปได้ โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันคือการยัดเยียดเลยค่ะ เขาทำให้มันเป็นเมืองที่แบบน่ารักมากๆ พูดเลย ส่วนถังขยะใบนี้นะคะ คนต่อแถวทิ้งกันเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาทำทั้งเมืองจริงๆ และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย